สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมาสอนวิธีการตีเมืองนะคะของตัวซีซั่น1นะคะโดยตัวการตีเมืองนะคะก็จะเริ่มขึ้นประมาณวันที่3ของสัปดาห์แรกนะคะเกมก็จะเปิดให้เราเนี่ยสามารถตีเมืองเลเวล1ได้นะคะซึ่งสิ่งที่เราอยากได้จากเกมค่ะคือรางวัลการตีครั้งแรกนะคะค่ะมาเริ่มตีเมืองกันเลยดีกว่าค่ะขั้นแรกเนี่ยหัวหน้ากิลด์ก็ต้องประกาศสงครามก่อนนะคะซึ่งเมืองที่เราจะไปตีเนี่ยจะเห็นว่ามีรางวัลครั้งแรกเป็นพวกนี้เนาะหลักการตีก็จะคล้ายๆกับการตีสภาเลยค่ะเราก็เลือกฮีโร่นะคะแล้วก็เข้าไปตีเมืองได้เลยค่ะในช่วงที่ตอนที่อยู่ในดินดำเนี่ยเราจะกดโจมตีต่อเนื่องไม่ได้นะคะต้องรอให้ทัพเนี่ยออกมาจากดินดำก่อนเราถึงจะกดโจมตีซ้ำได้อีกทีนึงนะคะตรงนี้สำคัญนะคะเพื่อนๆเพราะถ้าเรารอให้ทัพเนี่ยกลับถึงบ้านแล้วค่อยกลับมาตีใหม่เนี่ยเราจะตีได้ช้าแล้วก็ได้คะแนนส่วนตัวน้อยค่ะเดี๋ยวตอนท้ายคลิปจะมีให้ดูนะคะว่าคะแนนส่วนตัวเยอะจะได้อะไรนี่ค่ะเราก็ส่งเข้าไปทุกทัพเลยนะคะทัพเรามีกี่ทัพส่งไปให้หมดนะคะซึ่งทุกครั้งที่เราเข้าไปตีเมืองนะคะเราก็จะได้
คะ โอเคค่ะ คะ
EXP ไป up skill อาชีพด้วยค่ะเราก็จะตีไปจนกว่าเราได้แต้มครองเมืองทั้งหมดนะคะโอเคใกล้แล้วโอเคค่ะแบบนี้เราก็ได้เมืองแล้วนะคะรางวัลครอบครองครั้งแรกก็จะเป็นของเรานะคะพอเราได้เมืองเสร็จค่ะ
ค่ะ
key สำคัญค่ะนี่เลยค่ะอย่าลืมเก็บกล่องที่มันกระจัดกระจายอยู่รอบเมืองด้วยนะคะจะเป็นรางวัลค่ะมีกล่องละ10รางวัลให้กับผู้ที่ตีเมืองได้ครั้งแรกนะคะใครไม่เก็บนี่พลาดเลยนะคะเดี๋ยวรีบเก็บก่อนนะคะ
ค่ะ อุ้ย
หมดแล้วนะคะกลับมาดูที่เมืองกันต่อค่ะจะเห็นว่าเมืองนะคะจะมีระยะเวลาการคุ้มครองนะคะ7วันนะคะแล้วก็หลังจากที่เรายึดเมืองได้แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะยึดจุดทหารเพิ่มได้อีก1จุดนะคะในส่วนสุดท้ายค่ะที่บอกว่าต้องรีบยึดเมืองให้ได้เยอะๆนะคะเพราะว่ารางวัลที่ได้จากการตีนะคะจะเป็นเพชรค่ะเพชรทั้งนั้นเลยเนาะดังนั้นใครตีได้มากนะคะก็จะมีส่วนร่วมมากแล้วได้เพชรเยอะค่ะสำหรับคลิปอธิบายการตีเมืองวันนี้นะก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีทุกคนค่ะ
ค่ะ